สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาผัดหมี่จากของเหลือในตู้เย็นนะครับ ผมมีหอมแดง มีกระเทียม แล้วก็มีมะม่วงอ่อนครับ ผมก็นำมาซอยซอยซอยทุกอย่างครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำมาผัดนะครับ มาผัดพอหอม พอทุกอย่างเหลืองแล้ว ผมก็จะเอาน้ำเติมลงไปเลยนะครับ จะคล้ายผัดหมี่โคราชนะครับ สูตรนี้ แล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบครับ ผมใส่เต้าเจี้ยวครับ ผมใส่
ครับผมครับ
ซอสถั่วเหลือง แล้วก็น้ำมันหอยครับ น้ำตาลครับ ชูรสครับ
ชูรสครับ
แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ เพื่อเพิ่มสีสัน แล้วเราก็เคี่ยวให้เข้ากันครับ แล้วเราก็ใส่หมี่ไวๆลงไปเลยครับ แล้วเราก็เอาหมี่แช่น้ำซุป ไม่ใช่น้ำซุปสิ น้ำซอสครับ จนมันดูดน้ำซอสเข้าไปครับ ถ้ามันแห้งแล้วก็เติมน้ำนะครับ จนเส้นนิ่มได้ที่ครับ แล้วก็เตรียมผักครับ ใส่ผักลงไปครับ เป็นผักบุ้งครับวันนี้ แล้วก็มะม่วงอ่อนครับ คลุกๆ เสร็จครับ กินได้ครับ เชิญครับ